ปั่นเข้าเส้น
สวัสดีครับมาพบกับเราปั่นเข้าเส้นนะครับ
สวัสดีครับ ครับ อ่านะครับกับผมนะครับเป้งจิรายุจะบาง
อ่า
ครับผมช้างลาโคนิกส์ครับ
นะครับ
ครับผมยศปั่นเข้าเส้น
อ๋อยศปั่น
ครับ
ครับอ่า
เข้าเส้นนะครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆเยอะแยะอ๋อสนุก
เป็น เยอะแยะ
อ่า
สนุกอ่า
จะว่าไปก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราพูด
อ่าครับ
อืม
ถึงเรื่องบันไดเรื่องการใช้คลีตวันนี้เรื่องที่จะพูดต่อเนี่ยก็ที่ผมเตรียมมานะครับเป็นเรื่องที่อยู่ติดกับคลีตเลยห่างกันนิดเดียวนะฮะ
อ่า
อืม
มันอยู่กับขาจานด้วยก็คือจานหน้านั่นเอง
อ๋อครับ
อ่าเราอาจจะเสริมเรื่องเฟืองท้ายและก็จานหน้าในรูปแบบที่ผิดแผกไปจากที่เราใช้กันปกติจะกลมใช่ไหม
อืม ครับ
ครับ
วันนี้มีเรื่องของจานรีจานเบี้ยวมาคุยกันด้วย
โอ้นั่น
อืม
อ่า
อีกหนึ่งเรื่องของยศก็จะมีเรื่อง
ครับ
อ่าเรื่องทริปเรื่องทริป
ทริปของเรา
ครบรอบหนึ่งปีของเรา
อ่า
อ่
อ่า
หนึ่งขวบปั่นเข้าเส้นเราจะไปที่ตลาดระแหงกัน
า ครับผม
อ่า
นะครับ
นะครับก็ตอนนี้มาสักเท่าไหร่แล้วนี่
กับ อ่าตอนนี้เน็ตเน็ตเลยนะครับห้าสิบสามคนที่
ที่ลงชื่อลงทะเบียนอ่าที่ว่าจะไปกับเรา
ที่อ่าที่ตอบมาใน Facebook เรา
นี่
ครับ
ครับ
นี่ยังมีเวลาอีกตั้งหนึ่งเดือน
อ่ารวมรวมเดือนหนึ่งอ่า
โอ้โหคงจะไปกันเยอะแล้วมีมีคนถามอะไรกันมาด้วยนะครับ
อ่าก็ก็มีครับเนี่ยมีคุณพัชราถามมาว่าจะมีตำรวจเฝ้าขบวนกับปิดถนนไหม
โอ้น่าจะไม่มีนะฮะ
อ่าน่าจะไม่มีครับเพราะว่าถนนเนี่ยที่เส้นที่น้องเป้งพาไปเนี่ย
อืม
ครับ
มันจะค่อนข้างแบบรถน้อยอยู่แล้ว
ครับ
ปลอดภัยอยู่แล้ว
อ
อ่า
นะครับ
ืม
เป็น
ที่สำคัญปั่นเข้าเส้นของเรานะครับก็อันนี้ชี้แจงรายละเอียดคร่าวๆก่อนเลยนะฮะ
อ่าครับ
อืมอืม
ให้ให้ทุกท่านทำความเข้าใจก่อนว่าเราเราเราอาจจะไม่ถึงกับ Survivor เหมือนกับ Audax
อ่าครับ
อืม
ขนาดนั้นเราก็จะดูแลแต่ว่าดูแลดีที่สุดเพราะว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆของรายการเล็กๆอย่างเราปั่นเข้าเส้นครบรอบหนึ่งปี
ครับ
นะครับก็ทุกท่านก็รบกวนว่ามีอุปกรณ์ที่เป็นปะยางอะไรก็แล้วแต่ก็เตรียม
เออยางอะไร
อ่า
ให้พร้อม
ต้อง
อ่า
อ่า
เตรียมไปคนละหนึ่งเส้นนะครับเพราะ
ครับผม
ครับ
ว่าจริงๆเหมือนเพื่อนชวนเพื่อนไปปั่น
ใช่
จ้า
เราเรา ก็พยายามจะมีรถ service กำลังหาอยู่คือจริงๆแล้วเล็กๆอย่างที่เป้งพูดเลย
อ่าก็ละ
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
เราก็เหมือนว่าไปกันแบบพี่น้องนะครับ
ลูกทุ่งอ่ะลูกทุ่งหน่อย
ลูกทุ่งอ่
อ่
นะ
า
า
ครับแต่ว่าเราก็จะมีทีมงานของปากเกิดไบค์ซึ่งเป็นทีมเพื่อนผมนี่แหละ
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งชำนาญเส้นทางหน่อยนะครับก็จะ
อืมช่วยดูแลเนาะ
พยายามช่วยดูแลแล้วก็ประกบทุกกลุ่มในจุดที่เรามองว่าอันตรายอาจจะมีรถมาจากทางแยกนะครับ
ครับ อ่า
อืมเราก็จะบล็อกให้เนาะ
เราก็จะบล็อกให้เราจะปั่นยิงขึ้นไปก่อนเลยนะครับให้
อืมอืม
ครับ
ทุกท่านเนี่ยเรียกว่าคงความเร็วเท่าเดิมแต่เราเนี่ยจะยิงล่วงหน้าไปนะครับเพื่อไปดูเส้นทางให้เพื่อความปลอดภัยในทุกๆจุดที่เรามองว่าอาจจะมีอันตรายนิดหน่อย
ครับ อ่า ครับ
นะครับ
แล้วก็มีถามมาหลายคนว่าเออจะต้องยังไงบ้างเส้นทางแค่ ยี่สิบสามจุดห้า กิโลถึงตลาด
ครับ
ครับ
แล้วก็กลับมาแล้วก็มีทางพักคือปั่นชิวๆนะผมคิดว่า
ใช่ใช่
ครับ
เอ วี ไม่ถามว่ายังไงถึงไปได้ไหมผมต้องไหวแต่ละคนที่ที่ลงสมัครมาผมก็เข้าเป็นเพื่อน
เออ
Facebook ผมเหมือนกันแต่ละคนผ่านออเด็กสองร้อย
ครับ
สามร้อยมาแล้ว
โอ้โห
<laughs> อันนี้เด็กๆแล้วก็สำหรับท่านที่ ไม่เคยไปทริปแต่อยากจะมาบรรยากาศทริปนะครับ
ครับ
คุณสามารถไปได้หนึ่งขอเลยนะฮะหมวกกันน็อกต้องมีชุด
อ่าถูกต้องครับ
อ่า
อุปกรณ์ให้เรียบร้อยอยากให้ทุกคนเอายางอะไหล่พกกันไปด้วย
ครับ
ใช่
นะครับเพราะว่าสมมติผมพกไปหนึ่งเส้น
ครับ
ผมยินดีให้คุณ
ครับ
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 กรณีเคยเคยเจอปัญหานี้แล้ว
เคยฮะเคยฮะ
เคย
เสร็จแล้วเราแตก
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ของเพื่อนผมเอาไปสองเส้นอ่ะเอาให้ไปสองคนไป
อ่า
ครับ
ทริปสองร้อยโลกัน
อืมอืม
สรุปตัวเองแตกคนสุดท้ายต้องขึ้น service อ่ะ
อ่
เออ
ให้
า
นะฮะ
เขาหมดฉะนั้นอันนี้อันนี้มันอะไรอะไรอุบัติเหตุอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ครับ
อ่าครับ
พกกันไปคนละเส้นนะครับ
อ่าเปลี่ยนไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วย
นะครับ
ทีมงานช่วยกัน
ช่วยกัน
อ่า
อ่าเพราะเราสังคมจักรยานเราช่วยกันอยู่แล้ว
ช่วยกัน
ใช่
ใช่ครับช่วยกัน
ครับ
นะครับสูบมือเตรียมไปให้พร้อม
ครับ
ครับแล้วก็ซ้อมร่างกายนะครับสำหรับท่านที่สุขภาพไม่ไม่แข็งแรงไม่พร้อมก็ดูแลกันให้ดีนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นทริปเพื่อนชวนเพื่อนไม่ไม่เหมือนอย่างที่เป้งบอกว่าเป็นทางการจะมีอย่างนู้นอย่างนี้
นะครับ ครับ ครับ
ครับผม
เราพยายามจะมีอะไรให้ดีที่สุดแต่ว่าเป็นเพื่อนชวนเพื่อนจริงๆเออนะครับ
ใช่ใช่ นะครับแต่ก็ต้องอ่าเราก็จะพยายามทำให้ทริปเนี่ยออกมาสนุกแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะ
ครับผม
อืม
ครับเพราะปรารถนาดีกับแฟนๆรายการทุกคนอยู่แล้วนะครับก็ติดตามกิจกรรมกันต่อนะครับว่าเราจะปิดรับสมัครเมื่อไหร่นะครับกำหนดจำนวนกี่คนนะ
ครับผม ครับ
เข้าไปในแฟน
ครับอ่า
ครับผม
เพจของปั่นเข้าเส้น
ครับ
ครับผม
ในนั้น
อ่านี่มี เอส เอ็ม เอส ถามมาครับ
ครับ
ว่า
อ่า ชุดเกียร์จักรยานมีอายุการใช้งานกี่ปีฮะแล้ว
อืมแค่
มีวิธีดูยังไงว่า
กี่ปี
จะต้องเปลี่ยนแล้ว
ผมว่าใช้ลืมอ่ะ
เออลืม
เออ
แล้วกี่ปีนี้ตอบไปได้เนาะบางทีซื้อมาจอดสิบปี
ครับ
อ่า
ใช่ไหมมันอยู่ที่อายุการใช้งานว่าคุณใช้ไปเยอะขนาดไหนนะครับ
อ่าส่วนใหญ่ก็ต้องดูพวกโซ่พวกเฟืองว่าอ่าสมมติถ้าเราปั่นบ่อย
ครับ อ่า
มันสึกไหม
ว่ามันสึกไหมอ่า
ศึก ครับประมาณนั้น
ป่าแล้วมันลื่นมันลูดมันครูด
บางทีแบบ อ่าใช่ใช่ไหมครับก็ต้องลองดูเวลาเราปั่น
ใช่ไหมฮะ
โดยมากที่จะไปก่อนก็คือโซ่
โซ่
โซ่ใช่
ไม่สนิมก็อายุการใช้งานหมดอะไรประมาณนี้
อ่ายืดยืดอ่
อยู่ที่ใช้
ครับ
อย่างอย่างอย่างเพื่อนที่ใช้กันแบบโอ้โหปั่นแบบบ้าระห่ำเอาระยะทางแบบ
า
ครับครับ
เข้าไปเรนโดแบบว่างั้นผมเขาเขาใช้ประมาณปีนะปีเดียวสองปีมันก็ยืดละเขา
ครับ
ครับ
เขามีตัววัดนะเป้งเคยเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
เขาจะวัดโซ่เขาระหว่างข้อเนี่ยเขาจะมีตัวจิ้มเข้าไปว่าโซ่คุณยืดขนาดไหนแล้วสมควร
อ๋
อ่า
เปลี่ยนไหมบางทีบางทีปั่นได้อยู่ถ้าเกิดระดับนักแข่งหรือว่าค่อนข้างจริงจังเนี่ย
อครับ อืม
พอยืดเขาเปลี่ยนเลยนะเพราะ
ครับ
ดูเรทพันพันเดียว
ใช่ใช่
ครับ
โซ่ถูกๆก็ห้าหกร้อย
ใช่ใช่ อ่า
ครับ
นะฮะก็ฉะนั้นมันเติมน้ำมันรถเราครั้งหนึ่งวิ่งได้ไม่กี่วัน
นะครับ
มันยังห้าหกพันแล้ว
<laughs>
เออนะก็
คิดให้ได้อย่างนั้นอืม
เพื่อประสิทธิภาพนะครับก็เปลี่ยนดีกว่า
ครับ
เปลี่ยน
นะครับแล้วก็ระหว่างใช้งานก็ดูแลเขาหน่อย
ครับ
ครับ
นะครับ
ให้มันมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาก่อนสายเอฟเฟกต์ขึ้นมาว่า
ครับ
อืม
เอ้ยมันลูดครูดเข้าเกียร์แล้วไม่ใช่ก็ไปให้
อืม
อ่า
ร้านดูว่าสมควรไหมเขาจะมีตัววัดให้
ใช่นะครับบางทีเกียร์เพี้ยนอย่าเข้าใจว่าเกียร์พังนะครับ
ครับ ครับ
ใช่
เพี้ยนเนี่ยเป็นการคลอนของตัวน็อตของการจูนนะครับไป
ถูกการจูน
อ่า
จูนใหม่เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
ครับ
นะ
มันจะมีปุ่มหมุนข้างหลังอ่ะไอ้สองเม็ดอ่ะ
อ๋อปะ
อ่า
ผมมันยากอยู่นะมันต้อง
เขาเรียก
balance นิดนึงมันก็มี
ครับ
อ๋อ
ผลนะบางทีเข้าเกียร์มันกรึกกรึกผมเองยังโอ้โหปวดหัว
อ๋อตรงตีนผีใช่ไหมพี่อ่
อ่า
อืมอืม
า
ปรับให้มันพอดีบางทีจานใหญ่กึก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 สมมติพอมาจานเล็กกึกกึกกึกติด
ครับ
อ่า
ละ
ตรงนี้สัญญาว่าถ้าผมเรียบเรียงการการพูดทางวิทยุได้นะครับว่าอธิบายได้ว่า
อืม
จูนยังไงเนี่ยก็สัญญาว่าจะมา ให้ความรู้กับแฟนๆเพราะว่าทุก
<laughs>
ประมาณหนึ่ง
วันนี้ผมจูนเองละ
ครับ
อืมอืม
เพราะว่าจูนจากร้านจูนเลยบางทีไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
ครับ
พอไปดูวิดีโอของ
อืม
Global Cycling Network หรือว่า จี ซี เอ็น เนี่ยเขาอธิบายได้เคลียร์
อืม
แล้วผมก็สามารถจูนเองได้
ครับ อ่า
นะนะครับแต่ว่าที่ยากที่สุดนะแฟนๆปั่นเข้าเส้นนะครับคาดไปถึงผมเองคาดไปถึงผมนึกว่าตีนผีในจูนยาก
อ๋อสับจาน
ที่ไหนได้สับจานเนี่ยยากสุดเลย
ครับ
สับจานหน้ากลายเป็นจุดที่จูนยากมาก
อืม
อ่า
อืมไอไอแค่ไอ้น็อตเล็กๆสองตัวข้างบนนี่นะ
อืม
อ่าครับ
ใช่ใช่ฮะแต่ตีนผีเนี่ยกลายเป็นว่าทำไปทำมาง่ายไม่เท่าไหร่
อืม
อ่า
เลย
อืม
ใช่
ตีนผีมันมีปุ่มถ้าเป็นดูเรทมันจะมีอ่าเวลาเราปั่นอยู่ขณะปั่นเนี่ยมันจะมีปุ่มจูนอยู่ตรงสาย
ครับ ครับ
สายเกียร์ข้างบนเลยนะ
ใช่ใช่
อื
ตัวนั้นสำหรับนิดหนึ่งนิดหนึ่งฮะ
ม ครับ
อ่ามีจูนขณะที่ปั่นเลย
อ่า หรือว่าตรงตีนผีก็จะมีตัวหมุนที่มันสะดวกขึ้นถ้าเกียร์
อ่า
ใช่
ยิ่งถูกลงตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวน็อตซึ่งต้องขัน
ใช่ใช่
คือคือยิ่งแพงยิ่งจูนสะดวก
อืม
ใช่มันจะเป็น
ครับ
นั่นแหละ
หมุน
อ่
ลื่นๆนิดๆ
อ่า
า
นะแต่เวลาหมุนอย่าไปหมุนอย่าปรึ๊ดไปเพี้ยนเลย
ครับ <laughs>
<laughs> แน่นอนนะครับว่าถ้าถ้าอธิบายได้ครบแล้วก็ผมจูนได้เคลียร์เมื่อไหร่เนี่ยยังไงวันนั้นมาพูดแน่นอนก็ตอนนี้ยังไม่เข้าชั้นชั้นเซียนนะก็
ครับ
ครับ
ยังไม่อยากจะมาพูดเดี๋ยวมันจะผิดช่างเชิงฟังอยู่เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะฮะ
อ่า ครับ
อ่านะครับก็สำหรับเรื่องเกียร์นะครับก็ประมาณนี้อ่ะไม่มีเฟสสมัครยังไงฮะอยากไปด้วยอยู่แถวบางตะไนสิงห์สำออยบางตะไนแหมผมนี่ปั่นเส้นนี้ทุกวันนะฮะอาจจะได้
ครับ
อืม
จอยกันด้วยนะฮะ
ไม่มีเฟส
ไม่เป็นไรก็ก็ไปเจอกันเลยได้เลยครับ
อืม
อ่า
ครับเออไปเจอ
อ่า
ไปจอยได้นะ
ตาม
อ่าวัดวัดเตยปากเกร็ด
วัดเตย
วันที่
ปากเกร็ด
สิบสามเรา
สิบสามกุมภาครับ
เรา confirm สิบสามไปเลยเนาะ
ครับ
สิบสามครับสิบสาม
ครับ
อืม
confirm แล้วครับ
แต่ว่าออกสตาร์ทกี่โมงจะเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวเราบอก
ก็ไปเร็วหน่อย
อ่า
อีกทีนึง
ฮะหก
ครับ
อ่า
โมงครึ่งไปถึงสักหกโมงครึ่งมันโอ้
อืม
ครับก็
นักกีฬาตื่นเร็วอยู่แล้วอืม
อ่าที่จอดรถก็สะดวกสบายจอดในวัดก็ได้หรือจะจอดตรงท่าน้ำ
ครับ อืมอืม
อ่าตรงท่าน้ำก็เสียยี่สิบบาทก็จะมีหลังคงหลังคาอย่างดี
ถ้าวัดเตยเต็มก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามก็มีวัดบางจากอยู่
อ่า ครับ
แต่อย่าอย่าลืมหมวกกันน็อกกับยางใน
นะน่าจะพอไปจอดได้
อ่าครับ
อ่านะครับอยากทราบว่านโยบายเส้นทางปั่นจักรยานของเมืองพัทยายังมีอยู่หรือเปล่านะครับทำถึงไหนแล้วนะครับโอ้เดี๋ยวยังไงติดตามข่าวสารให้
อ่าครับ
นะครับพี่ช้างพอจะทราบไหม
เส้นทางพัทยานี่ไม่ไม่ไม่ทราบแต่ที่ที่ก่อนก่อนจะเข้ารายการเนี่ยเมื่อสองสามวันที่แล้วผมได้ฟังวิทยุ
ครับ
ทางผู้ใหญ่ของของกทมเนี่ยหรือว่าทางกระทรวงคมนาคมเลยดีกว่า
ครับอืมอืม
ครับ
ได้ประกาศว่าสิ้นปีเนี้ย
ฮะ
นะครับปีห้าเก้าเนี่ยคุณจะมีเส้นทางจักรยานเยอะมาก ที่ที่แน่ๆเลยนะฮะที่แน่ๆเลยจากรู้สึกรังสิตเนี่ยไปถึงชัยนาทเลยไม่เกี่ยวกับถนนเลยนะร้อยกว่ากิโลนะ
อืม โอ้ โอ
เออสองร้อยกิโล้ อ่าอันอันนี้อันนี้เขาทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเส้นทางก็จะมีในเมืองนะก็
อืม
ครับ
มีอังรีดูนัง
ครับ
อืม
อ่าเส้นทางหลักๆเยอะเลยผมไม่ได้ฟังแบบโอ้โหผมดีใจมากผมแบบ แทบจะอยากจะตรงไหนมั่งอะไรบ้างแต่ก็ยังไม่ชัดเจนฮะ
ถ้าเสร็จเรียบร้อยผมว่ารายการแข่งขันพาเหรดกันไปทำแน่นอน
ครับ
ใช่เขาบอกว่า
นะ
แน่นอน
รวมทั้งประเทศเนี่ย สามสี่ร้อยกิโลเมตรเลยนะ
โอ้โห
ที่จะเป็นเส้นทางจักรยานนะ
ไอ้ยะ อืม
ผมว่าทางทางผู้ใหญ่ใจดีของเรานี่ เริ่มเล็งเห็นเส้นทางจักรยานนะครับ
ครับ
ครับ
อย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็คุยกับเพื่อนว่าเส้นทางจักรยานผมก็อยู่ใต้ทางด่วนเนี่ยมันมันระหว่างกลางเนี่ยทางพระรามเก้ามันจะมีสวนต้นไม้อยู่
ครับ
เออถ้าตรงต้นไม้ตรงนี้เราเป็นเส้นทางจักรยานเลยก็ได้แต่มันติดต่อหม้อเพื่อนบอกเออจริงเนาะฉะนั้นผมก็คุยกับฮาร์ดน่า
อ๋อ
อืมอืม
จะฮาร์ดอ่ะ
ครับ
บอกว่าไอ้ตรงทางด่วนที่เราสองเส้นเนี่ยถ้าเธอเป็นสลิงห้อยลงมา
อืม
อืม
ห้อยลงมาแล้วก็อุ้มเป็นถนน
ครับ
ไปทางกลับทางคุณจะเก็บสิบยี่สิบบาทผมจ่ายนะ
อ่า
อ่า
วิ่งใต้ทางด่วนแต่ว่าห้อยนึกออกไหม
อ่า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 
ห้อยห้อยตรงใต้ถนนแต่ว่าเราลอยฟ้าอยู่อ่ะ
ครับ อ่าอ่า
อ๋
อืม
อ่าแล้วก็ไปหาทางขึ้นปุ๊บเราวิ่งตรงนั้นอ่ะ
ออ่าอ่า
วิ่งทางด่วนไปไหนไปด้วยอ่ะ
อ่า
<laughs> เป็นคู่ขนานยิงกับทางด่วนไปเลย
เก็บ เก็บเก็บตังค์เลยครับยี่สิบบาทผมจ่ายเออ
ครับ เป็นทางด่วนจักรยาน
<laughs> ครับ
ทุกทางด่วนจักรยานอันนี้ผมฝากเป็นไอเดียนะก็คิดกันเล่นๆของฮาร์ดนี่ฮาร์ดเมื่อกับฮาร์ดนี่เขาต้องการริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่เถิบลงแม่น้ำเลยแล้วก็ห้อย
ครับ เออ เลาะไปเลย
โอ้โห
เลาะไปเลยเออผมได้คุยกับฮาร์ดเนาะ
อ๋อ อ่าอ่าเขาก็ปั่นจักรยานเหมือนกันนะฮะสำหรับ
อ่า
ครับ
อดีตนักร้องแล้วก็ตอนนี้เป็นผู้ประกาศข่าว
อันนั้นตัว ครับตัวพ่อเลยนะผมว่าเป็นตัวจุดกระแสให้จักรยานในเมืองไทยเนี่ยเพราะฮาร์ดคุยเรื่องจักรยานปั่นจักรยานมาทำงานมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
อ่า อ่า
อ
นะครับก็ส
ครับ
ืม
นิทกันโดยการส่วนตัวนะครับได้เจอกันบ้างได้คุยกันบ้าง
ครับ
อ่าเนี่ยมี
อ่า
เอส เอส ไว้เลยครับผมยังไม่มีหมวกกันน็อกเป็นหมวกแก๊ปได้ไหมครับ
ครับ โอ้ไม่ได้นะครับ
ไม่ไม่ได้เนาะ
อ่
ไม่ได้นะครับ
ไม่
าไม่ไม่แนะนำไม่แนะนำ
ไม่แนะนำเลยไปหาซื้อดีกว่านะครับ
ผมผมผมเพิ่งเห็นใน
ครับ
Facebook เนาะอันนี้ไม่ได้จักรยาน มอเตอร์ไซค์เป็นเป็นฐานนะครับ
ครับ
วันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปเมื่อสามวันที่แล้วแล้วก็พุ่งไปชนโดนเสาไฟฟ้าข้างคือฉลับอะไม่เกี่ยวรถอะไร
ครับ
ครับ
หัวแตกหัวแตกเท่าหัวแตกเท่าประมาณสัก สามสี่เซนอะ
ครับ
เลือดไหลออกมาเต็มเสียชีวิตทันที ถ้าคุณ
ครับ
อืม
มีหมวกเข้าไปเนี่ย save ได้รับรอง
ใช่ใช่นะฮะอย่างผมเนี่ยที่แข่งมาแล้วก็เคยล้มมาจนหมวกแตกเนี่ยถ้าวันนั้นผมใส่หมวกแก๊ปเหมือนคุณเนี่ยผมว่าผมไม่ได้มานั่งจัดรายการ
ครับ
ถูกของผม
แล้ว
ครับ
ของผมก็สามครั้งผมเคยพูดในรายการ
อ่า
ครับ
แล้วเพราะว่าทุกคนหลายๆคนเนี่ยหมวกกันน็อกใบหนึ่งเอาตีว่าไม่ถึงพันก็มีนะครับ
ครับ
ฉะนั้นมันคุ้มมากจริงๆถ้าไม่มีอย่างเป้งพูดอย่างผมนี่หัวกับไอ้ตรงราว
ครับ
รางรถไฟเลย
อ
โอ้โห
ตรงเหล็กเลยืปึ๊บ
ม โอ้โห
คุณลองคิดดูแล้วมันเข้าตรงทัดดอกไม้สมองเนี่ย
ใช่นะฮะอ่ะ
ครับ
โอ้โห
แม้จะเป็นทริปชิล
อืม
ทริปอะไรก็แล้วแต่นะครับที่พวกเราพยายามดูแลแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอด
อ่าครับ
ถูกต้อง
นั่น
ครับ
ครับ
เป็นเหตุผลที่เราพยายามที่จะดูแลและก็หารถ service ด้วย
อ่
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยปั่นเข้ากลุ่มมันก็มีความอันตรายกว่าปั่นเดียวในบางประการเหมือนกัน
าครับ
ถูก
นะครับฉะนั้นต้องมีหมวกนะครับ
ครับอ่า ครับ
อืม
ควรควรจะมีนะถ้าไม่มีก็ลองลองหานะครับบอกแต่ก็ขอโทษ
ครับ ครับ
ลองหยิบหยิบยืมเพื่อนก่อนก็ได้อ่าเพราะ
น้องด้วย ใช
เออ
เพราะบางคนอาจจะมีหลายใบอ่าใบ
่
ใช่
เก่าไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยอ่าลองยืมยืมเพื่อน
นะครับ
อันอันนี้คือเรื่องจริงเนาะหมวกกัน
ได้
ครับ
ครับ
น็อกผมขอพูดอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมจะเน้นมาก
ครับ
คือลูกของเพื่อนอายุประมาณสิบขวบปั่นในหมู่บ้านจักรยานเด็กนี่แหละ
อืม ครับ
ครับ
นะครับความเร็วไม่สูงเลยก็หมู่บ้านเด็กปั่นกันน่ะ
อืม
แค่ล้มลงไปอ่ะสมองกระแทกพื้นนอน ไอ ซี ยู สามวันสมองบวม
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะคุณลองคิดดูไม่มีหมวกกันน็อกนี่ไง
ครับ
ปั่นจักรยานในหมู่บ้านเด็กอ่ะเด็กอ่ะ
ใช่ เออ
ล้มปึ๊กแค่หัวบังเอิญหัวลงอ่ะ
มันเป็นอวัยวะที่แบบหัวเราอะเนาะยัง
ใช
ครับ
ไงมันมั่นโอ้โหมันกระเทือนปั๊บเนี่ยมันมันหลายอย่างเอฟเฟกต์มันตามมาแรงมากนะครับ
ซื้อเถอะครับซื้อเถอะ
ใช่ครับ
ครับ
ซื้อเถอะสมัยนี้ไม่ไม่แพงแล้วฮะยังไงก็
ครับ
ครับ
ดีกว่า
อีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอส นะครับรถผมสี่ปีครึ่งบางครั้งสตาร์ทไม่ติดทั้งที่เพิ่งดับเครื่องเราคุยกันเรื่องจักรยานครับพี่ครับ
น้ำมันหมดหรือเปล่า
ใจเย็นๆฮะ อันอันนี้เดี๋ยวต้องส่งไปถามพวกคอคนรักรถอะไรอย่างนี้
บอ อ่า Water in Trend Water in Trend อ่าต้องถามเฮียกำแต่ว่าต้องวันธรรมดา
เอ อนะฮะ เออ เดี๋ยวสี่ปีครึ่งนี่แบตเตอรี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยหรือเปล่าครับถ้าถ้าอันนี้ผมว่าเปลี่ยนแบตนะฮะ
อ่า
ไม่ฮะยังพอจะแนะนำได้ตกตกใจเจอมุกนี้เข้าไปนะฮะนี่มุกใช่ไหมเนี่ย
ครับผม เออ
สตาร์ทไม่ติด
อ่าครับ
นะฮะของเราไม่ต้องสตาร์ทนะครับเหยียบบันไดไปเลยนะฮะ
ครับถ้าโซ่ไม่หลุดนะ
เออ
เออ อ่ะเรามาว่ากันในเรื่องที่จากกิจกรรมนะครับแล้วก็ตอบคำถาม เอส เอ็ม เอส ยังส่งเข้ามาได้ตลอดนะครับรวมไปถึงทางแฟนเพจของเราปั่นเข้าเส้นด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
มาว่ากันที่เรื่องต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วก็คือจากคลีตวันนี้มากันที่จานหน้านะครับ
อืม ครับ
ครับ
ทุกวันนี้นะฮะจานหน้าของรถเสือหมอบในปัจจุบันอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าจะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับห้าสิบสาม
อืม
สามสิบเก้าตัวเลขนี่คือจำนวนฟันนะครับอ่าเรียก
ครับ
ห้าสิบสามเฟือง
เรียกว่าฟันจริงๆเพราะว่าอย่างภาษาอังกฤษเขาจะเรียก teeth ซึ่งแปลว่าฟันเหมือนกัน
ที่ ถูกเป๊ะ
ครับ
นะครับห้าสิบสาม สามสิบเก้าก็คือห้าสิบสามฟันและจานเล็กนะครับ
สามสิบเก้าเฟือง
ก็เป็นสามสิบเก้าฟันนั่นเองนะครับแล้วก็มีที่คุ้นๆกันก็คือที่เรียกว่าจาน
ครับ
compact
ห้า
ครับ
นะฮะ
อ่า
ห้าสิบ สามสิบสี่
ครับผม
อ่านะครับซึ่งเป็นจานที่ตอนนี้นิยมใช้กันมากแล้วก็บรรดารถ complete จากบริษัทต่างๆก็นิยม
อืม
อ่า
ใส่มาให้ตั้งแต่แรกเลย
ครับ
ครับ
นะครับส่วนตอนนี้มีทางเลือกใหม่ด้วยนะฮะมีขนาดที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองจานใหญ่กับ compact ก็คือห้าสิบสอง สามสิบหก
อ่า
อืม
อ่าเป็นทางเลือกใหม่ขึ้นมาซึ่งเพิ่งจะไปดูที่ที่ร้านจักรยานเมื่อเมื่อไม่นานวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
อืม
สำหรับท่านที่ถามสำหรับท่านที่จะปั่นจักรยานไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าระดับ amateur ไปแข่งขันหวังแข่งจบ
อืม
ครับ
นะครับไม่ได้หวังจะโพเดียมจะอะไรแต่ว่าสนุกกับการแข่งขันตอนนี้ ทั้งโปรแล้วก็หลายๆคนแนะนำว่าให้ใช้จานขนาดห้าสิบ สามสิบสี่หรือว่าจาน compact
อ่า
ซึ่งเป็นขนาดเล็กที่สุด
ครับ
ครับ
เล็กไม่ใช่ไม่แรง แต่ว่า
อ่า
คุณจะได้รอบขาที่จัดขึ้น
ครับ
อืมฮะคือ
นะครับ
compact ใช่ไหม
ใช่ compact นะครับ
อื มผมใช้อยู่ใช้อยู่อืม
อ่าเขาบอกว่าเหมาะกับการถ้าเกิดจะใช้จานที่ใหญ่กว่านี้ มีอุปกรณ์เปลี่ยนกระโหลกเปลี่ยนจานบ่อยๆเนี่ย ทำได้เนี่ยก็บอกว่าจาน compact ไว้ซ้อม แล้วขึ้นจานใหญ่ขึ้นเวลาไปแข่งก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
ทำได้ฮะ
นะฮะ
ครับ
แต่แต่ผมแนะนำนะถ้าเกิดคุณจะไปแข่งแล้วคุณมาเปลี่ยนเลยนี่คุณทำไม่ได้แน่
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่
อ่า
คุณ
ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องซ้อมจานใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
นะฮะจาน compact เนี่ยก็จะมีประโยชน์กับการฝึกซ้อมเพราะว่าคุณได้รอบขาที่มากขึ้นนะครับหัวใจทำงานเอ่อเรียกว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น
อือฮึ ถูก ครับ
ครับ
นะครับที่สำคัญมันเป็นจานที่ถ้าห้าสิบสอง สามสิบหกยังไม่ได้มานะครับเราพูดถึงจาน compact มันอยู่ตรงกลางระหว่างการออกกำลังกายกับการแข่งขัน
ครับ
อืม
อืม
นะครับแล้วก็มีประโยชน์เหมาะสมสำหรับทุก stage นะครับถ้าเราพูดกันถึงเฟืองท้ายนะครับรุ่นใหม่ก็จะเป็นสิบเอ็ด speed กันหมดแล้ว
ครับ
นะฮะก็จะเป็นเฟืองสิบเอ็ด
ใช่
ยี่สิบแปดนะครับสิบเอ็ดฟันยี่สิบแปดฟันคือใหญ่สุด
อ่า ครับ
ครับ
นะครับเมื่อประกอบกับจานห้าสิบ สามสิบสี่แล้วมันจะเป็นรถที่ค่อนข้างจะสารพัดประโยชน์นะครับ stage ลักษณะทางราบผสม
อืม เนินภูเขา
ทางชันอ่าถ้าเกิดเราในเมืองก็มีสะพานบ้าง
ได้หมด ครับ
ครับ
นะครับคุณก็สามารถจะใช้จานหน้าเล็กใบสามสิบสี่
ครับ
ขึ้นสะพานขึ้นเนินได้ค่อนข้าง
ครับ
อืม
จะสบาย
ครับ
อ่า
นะครับไม่ชันมากบางทีใช้จานใหญ่ขึ้นเลยก็ได้ถ้ามีแรงพอนะครับ
ได้
ครับ
ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วก็ถามว่าเวลากดทำความเร็วก็ได้นะแล้วบอกเพราะว่าผมก็เนี่ยใช้จานหนึ่งศูนย์ห้า
ก็ได้
Compact อยู่
ครับ
ครับ
นะครับเวลาขึ้นโยก sprint ปิ่นปั่นเดี่ยวๆเนี่ย speed กระแทกไปถึงห้าสิบสอง ห้าสิบห้าก็ยังทำได้
ได้ได้อืม
นะได้อยู่ได้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นจานที่ใช้แข่งได้ถ้าถ้าไม่ได้คิดที่จะไปเอาโพเดียมมานะ
ครับ
ซึ่งไอ้จังหวะยิงหน้าเส้นสำหรับกลุ่มนำที่เขาทำกันเนี่ยแน่นอนว่าจาน
ครับ
ห้าสิบสามแน่
compact เนี่ยเสียเปรียบแน่ๆ
เสียเปรียบ
อืม
นะครับเพราะว่าไม่มีเฟืองเพิ่มที่จะไปได้ใช้เรียกว่าอาการเกียร์หมด
เกียร์หมด
ครับ
กำลังยิงจะละข้างหน้าหนีไปแล้วจะซัดต่อโอ้โหรอบขามันมาเป็นร้อยแล้วอะแต่ยังตามไม่ทันนั่นคือเกียร์หมด
อ่า
เกียร์หมด
ครับ
นะ
ผมเคยไงผมเคยไปกับระดับระดับ ระดับเก่งอ่ะไม่แต่ถึงกับโปรไปปั่นเลียบรันเวย์สมัยก่อนไม่มีสนามสกายเลนอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ความเร็วอยู่ที่สี่สิบแปด สี่สิบเก้าของผมนี่ข้างหน้า
อืม
compact
ครับ
ครับ
ห้าสิบข้างหลังนี่สิบสองผมใช้สิบสองอยู่
สิบสองนะ
ครับ
เพราะผมไม่ได้มีสิบเอ็ด
อืม
สิบสองนี่ผมอยากได้อีกสักสองเกียร์
ครับ
<laughs> มันหมดแล้วจริงๆรอบอะเออแต่ของเขาห้าสิบสาม
<laughs> มันหมดแล้ว โอ
ใช่ไหมข้างหลังสิบเอ็ด
้ ครับครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเราเสียเปรียบเลยเพราะแต่คุณใช้ห้าสิบสาม
อ่า
สิบเอ็ดนี่ พวกโปรนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ
ใช่ใช่
ครับ
เพราะว่ารอบขาเขาอยู่ที่ร้อยห้าอัพ
อืมอืม
อืม
ผมคิดว่าของนักสมมติเขาห้าสิบสามข้างหน้าเนี่ยข้างหลังผมว่ามันไม่ไม่ถึงสิบสองอ่ะอยู่
ครับ
ยังอยู่กลางๆแหละ
อืม
ครับ
เขาไปได้ถึงห้าสิบแล้วความเร็วอ่ะ
ครับอ่ะทีนี้พูดถึงจากห้าสิบ สามสิบสี่ซึ่งเป็นจาน compact เราว่าถึงประโยชน์ของเขาไปแล้วนะฮะ
อืม
ครับ
ไปกันที่ห้าสิบสาม สามสิบเก้าที่บอกเนี่ยแหละฮะคือ
อืม
อ่า
จานใหญ่แล้วก็
อืม
ค่อนข้างที่จะกินแรงนักปั่นมือใหม่
ครับ
ครับ
ใครใช้จานขนาดนี้ค่อนข้างเป็นมือใหม่บอกว่าบอกได้เลยว่าเหนื่อย
หลายๆคนขายทิ้งนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ที่ที่คิดว่าเอ้ยเราแข็งแรงแล้ว
อืมอืม
ไม่ไม่สังเกตไหมยศว่าคนปั่นจักรยานใหม่ๆทุกคนเพื่อนผมเพิ่งมาหาบ้านผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาเพิ่งเริ่มปั่น
อืม
ครับ
มาถึงปุ๊บเกียร์หน้าใหญ่สุดหลังเล็กสุดโอ้ยผมอย่างเงี้ยเหมือนกับเฮ้ยเขารู้สึกดีที่ผมเองก็เป็น
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ใหม่ๆเล่นอยู่แค่เนี้ยหน้าใหญ่สุดหลังเล็กสุดก็ปั่นไปโอ้โหค่าแข็งแรง
ครับ
ผิดหมดเลย
อืม
ผิดหมดเลยหลายหลายคนบอกเฮ้ยเอาห้าสามเลยผมแข็งแรงผมทำได้คุณปั่นได้แต่คุณล้ากล้ามเนื้อคุณไม่ไหว
อืม ใช่
ครับ
ครับ
หลายๆคนพอซื้อมาแล้วขายเสียดายนะครับไปทริปร้อยโลขึ้นไปกับผมเนี่ยผมเห็นเขาจานหน้าเล็กหมด
อืม
ครับ
อืม
เพราะเขาขึ้นห้าสิบสามไม่ไหว
ใช่
ครับ
นะฮะก็ฉะนั้น
ครับ
มือใหม่ผมไม่แนะนำให้ใช้ห้าสิบสาม
ใช่นะฮะแล้วถ้ายิ่งไปเจอเนินชันนะครับ
โอ้โห
ครับ
จานเล็กห้าสิบสามก็คือสามสิบเก้าฟันมากกว่าสามสิบสี่ในจาน compact ถึงห้าฟัน
อืม
ตรงนี้กินแรงมากกว่าเดิมมหาศาลแน่นอน
ถูก
ครับ
นะครับก็จริงๆแล้วเป็นจานที่แนะนำให้สำหรับคนที่แข็งแรงจริงๆ
ใช่
ครับ
แล้วก็แข่งขันโดยหวังผลด้วยนะนะ
อืม
อืม
ฮะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรายังเรายังเกาะกลุ่มนำไม่ไหวนะครับสุดท้ายเนี่ยเรายังได้แค่แข่งจบไม่มีแรงทำเกมในช่วงสามกิโลเมตรสุดท้าย
ครับ
อืม
นะครับไม่มีแรงยิง sprint แข่งกับเขาเนี่ยผมว่าเริ่มจากจาน compact ไปก่อน
ครับ
หรือทางเลือกใหม่นะครับที่บอกว่าห้าสิบสอง สามสิบหกเนี่ยนะ
อืม
อืม
ครับไปคุยกับช่างมาเขาก็บอกว่ามันอยู่ตรงกลาง
อืม
อ่าฮะ
ใช้ใช้สามารถเอ้ยเราเรามองว่าเรามีลุ้นมีลุ้นพอจะเกาะกลุ่มนำได้เนี่ย
ครับ
ครับ
ลองไปใช้ไซส์นี้ดูเพราะว่าสามสิบหกเนี่ยซึ่งเป็นจานเล็กใหญ่กว่า
อืม
compact แค่สองเฟืองเนี่ย
อืม
มันจะขึ้นเขาหนักกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ
ครับ
อืม
ขณะที่ใบจานหน้าเนี่ยเสียเปรียบใบห้าสิบสามแค่หนึ่งฟันนะครับใบใหญ่ก็
อ่า
ครับ
ก็ทำให้น่าเราน่าจะมีมีเอฟเฟกต์ในการที่จะใช้งานใช้ประสิทธิภาพร่างกายของเราได้มากขึ้นนะฮะก็อันนี้ต้องต้องปรึกษาดูดีนะ
ครับ
ครับครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลใหม่จริงๆนะฮะ
ครับ
มันมันก็น่าจะได้นะเป้งสมมติว่าข้างหน้าห้าสิบสองใช่ป่ะ
ครับ
ครับ
ข้างหลังระดับคุณแข็งแรงแล้วคุณมาสิบเอ็ดคุณยังไม่ถึงเนี่ย
อืม
คุณอาจจะ เขาอาจจะใช้สิบ สิบสาม สิบสี่
ครับ อืม
ครับ
เราเราจะมาที่สิบสองมันจะมีตัวทดกันไง
อ่าอ่าอ่า ใช่
ครับ
อ่ามันสมมติเราทดกันไงฮะมันก็จะจริงๆพอปั่นระดับโปรเซียแล้วเขาไม่สนใจเลยว่าข้างหลังเท่าไหร่อะไร
ใช่ อืม
อืม
เขาเอา feeling ของรอบขาอย่างเดียวกับน้ำหนักอย่างผมไม่ต้องมานั่งดูเลยว่าตอนนี้ผมใช้เฟืองหลังเท่าไหร่
อืม ครับ
ครับ
หน้าหน้าหลังอ่ะเราเราสัมผัสเอาแต่ข้างหลังนี่ผมไปตาม feeling เลย
อืม
ครับ
รอบขาผมอยู่ที่ตรงนี้จะยังไงความเหนื่อยอยู่ตรงนี้ผมก็เข้าไป
นะฮะ อ่า ครับ
ครับ
ตามความรู้สึก
แต่ถ้าพูดถึง stage ที่ชันสุดๆซึ่งตอนนี้หน้าหนาวทริปอินทนนท์ใกล้จะมาแล้ว
ยี่สิบเอ็ดกุมภา
ไอ้ยะ
อ่า
พี่ช้างไปไหมครับ
<laughs> ผมไม่ได้ไปครับว่าผมไม่ติดไตรกีฬาที่บางแสนพอดี
อ๋
อ๋อ
เอ่อยี่สิบเอ็ดวันเดียวกันเลย
อ
วันนี้พี่ช้างก็จะมาพูดถึงการใช้เฟืองท้ายแล้วเพราะว่าจานหน้าสำหรับขึ้นอินทนนท์เนี่ยแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าน่าจะเป็นห้าสิบ
อืม
สามสิบสี่ทีนี้แต่แต่ข้างหลังน่าจะโมกันพอสมควรเลย
แล้วข้างหลังก็ ถ้าถ้าถ้าเป็นมาตรฐานเขาก็จะใช้สิบเอ็ด
อ่า
ยี่สิบแปด
อ่าใช่ใช่
ครับ
นะครับจริงๆสิบเอ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยเป็นชุดเกียร์ที่มาตรฐานที่สุดซึ่งซึ่งอย่างที่เป้งบอกว่าคุณจะไปในกรุงเทพในเมืองนี่คุณขึ้นเนินทางเรียบมัน
มันได้หมด
ได้หมด
ครับ
อ่า
เขาเรียกว่ามัน standard เลย
แต่ว่าถ้าชันเฉพาะทางจริง
ครับ
ถ้าจะเป็นอินทนนท์เนี่ยละเรานักไต่เขาทั้งหลายนี่แหละทุกคนจะมาโมจะมาคิดจานหน้ายังคิดเลย
ๆครับ อืมอืม
ครับ
จานหน้า compact ห้า ห้าสิบเนี่ยเขายังมีลดลงไปอีกนะ
ใช่ใช่
อืม
อ่าลดลงไปอีกก็เหลือเท่าไหร่อ่ะก็มีตามขนาดสี่สิบกว่าลงไปไล่ลงไปผม
อ่าอ่า
มีมี
อ่า
บางบางรายถึงขนาดผสมพันธุ์เลยก็มีนะฮะ
เล็กลง ใช้
ครับ
คือผสมพันธุ์อย่าคิดมากนะครับ
เสือภูเขา
<laughs> เอาเอาเกียร์เสือภูเขามาใช้ในรถ
<laughs>
สามจานหน้า
หมอบ
อ่า
เขาเขาบิ้วเลยฮะบิ้ว
อ่า
ครับ
แต่ว่าคุณบิ้วถ้าบิ้วอย่างนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ชุดเกียร์หนึ่งใช่ป่ะ
ครับ
ครับ
ชุดเกียร์คุณต้องเปลี่ยนอ่ะสมมติเกียร์สมอตบอย่างเงี้ยคุณต้องมาบางคนใช้จานหน้าโอเคต้องจานหน้าแต่แต่เฟืองหลังเฟืองหลังเอาของเสือภูเขา
อืมอืม ครับ
คือเสือภูเขาที่ไปถึงสามสิบกว่าสามสิบหก
ครับ สามสองอ่า
อืม
อ่าสามสองสามหก
ครับอ่า
ครับครับ
ครับ
นะครับเสือหมอบมีสูงสุดสามสิบสอง
ครับ
อืม
สามสิบสองนี่นั่นแหละสำหรับพื้นๆน่ะซื้อง่ายๆแล้วเปลี่ยนไปขึ้นอินทนนท์คือไม่ต้องเปลี่ยนตีนผี
ครับ
โซ่อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ
ครับ
อืม
ถ้าเกิดคุณบิ้วมากกว่านั้นหนึ่งตีนผีคุณสั้นไป
ครับ
โซ่คุณสั้นไป
ครับ
อืม
เยอะละแต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนข้างหน้าสามจานนี่คุณต้องไป
อ่าอ่าอ่าถ้าถ้าจะโมเฟืองใหญ่ต้องดูที่ตีนผีด้วยนะถ้าตีน
<laughs> เยอะแยะ ถูก
ครับ
ผีขาสั้นเปลี่ยนไม่ได้เสียตังค์ฟรีนะครับหรือไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม
เสียตังค์ฟรีคุณต้องคิดก่อน
อ่า
ครับ
นะครับอันนั้นก็คือการขึ้นเขาจริงๆ
ใช่
ครับ
สำหรับนักปั่นที่เขาเล่นเป็นแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชุดเกียร์เขาจะมีสองชุดแต่ชุดนี้สำหรับเขาจะไปเขาใหญ่นะ
stage เยอะอะเออ
ครับ
เอ่อ
stage เนินเยอะ
stage นั้นเยอะ
นะ
stage นี้เขาก็เอาออกมาเป็นชุดชุดเรียงเลยเขาก็เปลี่ยนในเฟืองท้ายพอ
ครับ
ครับผม
ใช่ไหมเพราะว่าระดับแข็งแรงแล้วเนี่ยทางเรียบเขาสิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบห้า
ครับ
อ่า
นะครับเขาโอเคเลยพอจะไปเขาเขาสิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบแปดเขาก็ได้แล้วเขาก็
ใช่ใช่
อืม
ทดกันขึ้นไปเอาก็หน้าเล็กติ้งหน่องติ้งหน่องขึ้นไปแล้วนั้นได้
อ่า นะครับนี่ก็คือความรู้ในการใช้
ครับ
ครับ
เกียร์สำหรับ stage ที่ทางชันสูงๆอย่างอินทนนท์ที่กำลังจะมาถึง
ครับ ครับ
ครับ
นะครับว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเฟืองท้ายยังไงนะครับเฟืองหน้าแบบไหนบางคนก็เล่นข้ามพันเลยนะฮะเอาภูเขามาใส่หมอบก็มีนะครับ
อืม
อ่า
ทีนี้มากันที่เรื่องที่หลายคนเนี่ยก็ คนที่อยากจะอัปเกรดของอ่างบเหลืองบเหลือ
งบเหลือ
อ่า
นะฮะก็อยากจะลองเปลี่ยนจากจานกลมเป็นจานรีบ้าง
อ่
อืม
นะครับก็พูดถึง
า
Rotor Q Rings นะครับซึ่งจานเนี่ยลักษณะเหมือนไข่บางคนก็เรียกจานไข่จานไข่อย่างเงี้ยฮะก็เอ่อถามว่าดียังไงนะครับตัวผมเองก็ยังไม่เคยใช้แต่ว่าผมว่ารีวิวที่ดีที่สุดนอกจากการศึกษาจากเว็บไทยเว็บนอกเนี่ยก็คือถามคนที่ใช้นี่แหละ
อืม อืม อืม
นะครับซึ่งก็ต้องให้เครดิตกับคุณเกมภัสกรปลอดโปร่งนะฮะซึ่งเป็น
อืม
Senior Writer ของ Cycling Plus Thailand
ครับ
อืม
นะครับได้ไปเจอกันในงานแข่งก็ถามเขาว่าเป็นยังไงเขาบอกทุกวันนี้ผมใช้จานกลมนะ
อ่า
เขาบอกว่าพอไปลองใช้เนี่ยมัน
อืม
smooth ขึ้นในทางราบจริงนะครับคือทางราบไปได้ผลขึ้นเขาไม่ค่อยรู้สึกแต่ทางราบที่ได้ผลเพราะว่าอย่างที่โรเตอร์เขาอ้างนะครับว่าจุดที่เป็น
ครับ
สปอตที่จะกดอืม
รี อ่า มันช่วยแก้ไขเรื่อง dead spot ก็คือจุดที่เราอ่อนแรงที่สุด
ครับ
ครับ
ก็คือบันไดที่ตำแหน่งหกนาฬิกาล่างสุดและสิบสองนาฬิกาบนสุด
อืม
นะครับตรงรีเนี่ยจะช่วยทำให้เรามีแรงตรงนี้เพิ่มมากขึ้น
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าการปั่นที่ smooth ขึ้น แลกมาด้วยโซ่ตกบ้าง
อืม
อืม
เกียร์ไม่ลงบ้างจูนยากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่สมมาตร
ไม่อ่า
อ่า
อ่าพอมันกลมไม่เท่ากัน
ไม่เสถียร อืม
ครับ
นะครับจูนให้ตายยังไงมันก็จะมีปัญหาก๊อกแก๊กตรงนี้
ไม่สามารถ
อืม
อืม
นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถามว่าสิ่งที่ได้มานะก็คุ้มค่าสำหรับคนที่แข็งแรงพอนะฮะแต่ว่าบอกมันรีดแรงเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
มันกินแรงเพราะว่าเราก็ไม่มีพอเขาบอกว่าเขาแก้
อืม
dead spot นั่นหมายความว่าคุณไม่มีจังหวะพักนะครับ
อ่า
อืม
หมายความว่าเราก็ต้องควงขาให้ smooth ด้วยนะครับต้องมีการควงขาที่แบบว่ากับที่ซึ่งชำนาญแล้วถึงจะเปลี่ยนไปใช้โรเตอร์
อืม
Q-ring นะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็น้ำหนักก็จะเบาลงราคาแพงขึ้นนะครับหมื่นสองหมื่นประมาณนี้
ครับ
ใช่
ไอ้ยะ
นะครับ
โอ้แต่ฮิตมากนะมีอยู่ช่วงเมื่อสองปีที่แล้วนี่มาเหมือนโอ้โหเปลี่ยนกันเป็นจานไข่จานเยอะแยะกันไปหมด
ครับ ใช่ใช่แล้วเขาก็จะมีล็อกตรงปรับขาจานว่าไปหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่นะครับนั่นเป็นระดับที่
ครับ
คุณจะต้องสัมผัสกับความรีของมันมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับก็ปั่นไปก็ต้องปรับสภาพอีกอะนะฮะว่าคุณเหมาะกับองศาไหนนะครับเพราะ
ครับ
อือหือ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณปรับไปที่องศาที่มันรีมากๆหวังจะให้มันมันได้แรงมากๆเนี่ย
อ๋อปรับได้
ครับ
ทำไปทำมาเนี่ยมันกินเข่า
อ่า
มันทำให้คุณเจ็บเข่า
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องด้วยส่วน
ครับ
Osymetric นะครับที่พูดถึงก็คือจานที่รียิ่งกว่าที่คริสฟรูมแชมป์ตูเดอฟรองใช้
อือหือ
นะครับเจ้าตัวบอกว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการปั่นเขาใช้เพราะ feeling ความชอบนะฮะ
ชอบชอบ
อืม
อ่าแต่ถ้ายิ่งรีขึ้นมันยิ่งนั่นขึ้นก็ได้แหละก็ยิ่งจะกินหัวเข่ามากขึ้นนะครับ
อารมณ์อืม
ครับ
ก็ต้อง
ผมนึกภาพนะมันคงคือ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 เพราะผมเองก็ไม่ไม่ไม่เคยใช้เนาะ
ครับอ่าแต่ถ้าอยากสัมผัสความแรงก็คิดว่าช่วยได้ก็ต้องลองดูนะครับ
ครับ ครับ
เอส เอ็ม เอส นะครับทุกวันนี้ผมซ้อมจานใหญ่เพราะจานเล็กไม่อิ่มขอบคุณครับผมนะฮะ
เออ
อันนี้ซ้อมกินใช่ไหม
ครับ <laughs>
นะฮะ เอออีกคนนึงบอกว่าผมเคยรอดตายเพราะสวมหมวกกันน็อกมาแล้วตอนนี้ใส่ตลอดไปใกล้ไปไกลดีมาก
น่ารัก
เยี่ยมมากครับ
นะฮะ
ใส่หมวกกันน็อกหล่อทุกคน
อ่
อ่านะฮะ
จริง
า
โอ้โหถ้ายิ่งยิ่งเลือกดีไซน์ถูกนี่ทำให้หน้าตาหล่อเหลาขึ้นเป็น
ๆรอรอ
อ่า
กองเลยนะเออ
ผมว่าหล่อสวย
ลองไปดูมาร์คคาเวนดิชดู
อืม
ครับ
เวลาเขาไม่ใส่หมวกผมว่าเขาไม่หล่อนะ
อ่าเนี่ย
อ่า
เออแต่พอเขาใส่หมวกใส่แว่นโหเท่มากเลยอ่ะ
หลายคน ถูก
ครับ
กลายเป็นอีกคนนึงไปเลยนะ
ไม่คุ้นว่าพอเราเขาไม่ใส่หมวกเรามองเอ๊ะ
เออหรือเราไม่คุ้นไม่รู้นะ
เออ
เออ
เอาเอาเป็นว่า
เออ
มีมีเพื่อนอยู่คอนโดใช่ไหมฮะปั่นจักรยานเออสวัสดีครับมีอยู่วันหนึ่งขับรถเข้าไปเขาไม่หวัดดีอ่ะเวลาปั่นจักรยานยกมือไหว้ทุกวัน
ครับ ครับ
สวัสดีครับโอ้คุณพี่วันนี้แข็งแรงจังนะครับ
ครับ
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมเลย
อ่าพอแต่งชุดหล่อเดินออกมาซื้อของหน้าคอนโดมันไม่ทักเรา
อ่า
จำไม่ได้จำไม่ได้เออ
<laughs> เออนะใส่จักรยานนี่คนทักนะครับ
ครับ
friendly ตลอด
ครับ
ครับ
อ่ะวันนี้ก็สรุปแล้วเราพูดคุยถึงเรื่องกิจกรรมนะครับเรื่องความปลอดภัยที่ทุกคนต้องเตรียมไปนะครับว่าขอบเขตในการดูแลเราแค่ไหน
อืมครับ
ครับ
อืม
และก็เรื่องของจานหน้าซึ่งก็ต้องไปนำไปปรับใช้แต่ละคนนะครับซึ่งเราจะมีการเขียนรีวิวย้อนหลังแน่นอนรวมถึงการฟังย้อนหลังตามลิงก์ในเพจปั่นเข้าเส้นด้วย
ครับ
ถูกต้องครับ
นะครับอ่ะวันนี้เวลาของรายการปั่นเข้าเส้นหมดลงแล้วนะครับวันนี้เราทั้งสามคนนะครับพร้อมทีมงานลาไปก่อนขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง
ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ
ก็เข้าไปในแฟนเพจคุยกันนะครับ
คร
ครั
บัสวัสดีคร
บ
สวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ครับ
ับ
ปั่นเข้าเส้น